กำลังเข้ามานะกำลังเข้ามา นางอ้วนๆเลย นางอ้วนๆใหญ่ๆสวยๆเลยนั่นเนี่ย ทั้งซื้อทั้งดูเลย
โอ้มาเห็นแล้วมันสู้บ้านไม่ได้เลยนะควาย
เป็นยังไงคะ
ราคาทางนี้มันแพงกว่าบ้านจ้ะบ้านตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อ ถ้าบ้านมันจะถูกกว่านี้ นะทั้งซื้อทั้งดูเลยเนาะ
บ้านจะใหญ่กว่านี้ก็เนี่ย ซื้อไปหมื่นสองหมื่นก็กว่าไป
อืม
ราคาสู้
สู้ไม่ได้เลย มาจากไหนกันคะเนี่ย